โอเคนะครับ จากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ พี่โนบิตะคุงได้ทำการทดลองวงจร monostable โดยใช้ IC เบอร์ 555 นะครับ ไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นวงจร astable โดยใช้ IC 555 อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ในการทดลองกันนะครับ ตัวต้านทานนะครับ ค่าคงที่ ค่า 5.6 กิโลโอห์มนะครับ เขียวน้ำเงินแดงทองนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 500 โอห์มนะครับ เขียวดำน้ำตาลทองครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 15 กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลเขียวส้มทองครับ ต่อมานะครับ IC เบอร์ NE 5555 1 ตัวครับ ต่อมานะครับ ไดโอดเปล่งแสง LED นะครับ ขายาวเป็นขาแอโนดนะครับ ขาสั้นเป็นขาแคโทดครับ ต่อมานะครับ ตัวเก็บประจุ ชนิดมีขั้วนะครับ หรือชนิดอิเล็กโทรไลต์นะครับ วิธีดูขั้วนะครับ ถ้าไม่มีแถบจะเป็นขั้วบวกนะครับ ถ้ามีแถบก็จะเป็นขั้วลบ ค่า 10 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ 1 ตัวครับ แบตเตอรี่ 9 โวลต์ 1 ก้อน ครับ ขั้วแบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับ สายไฟเชื่อมต่อวงจร 4 เส้น นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการต่อวงจรกันเลยครับ เมื่อต่อวงจรเสร็จก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้พี่โนบิตะคุงได้ ต่อแบตเตอรี่ 9 โวลต์เข้าไปที่วงจรนะครับ สังเกตดูนะครับ หลอด LED 1 เราจะกระพริบเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ ความถี่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เกิดจาก ค่าของ R1 R2 นะครับ แล้วก็ C1 จากโครงสร้างของ IC 555 เนี่ยนะครับ จะพบว่าขา 4 นะครับ เป็นขารีเซ็ตจะควบคุมการทำงานของ IC 555 นะครับ ถ้าขา 4 ต่อเข้ากับไฟเลี้ยง 9 โวลต์นะครับ IC จะทำงาน แต่ถ้าหากขา 4 ต่อลงกราวนะครับ IC จะไม่ทำงานนะครับ ส่วนขา 3 นะครับ จะเป็นขา Output นะครับ ซึ่งต่อกับ LED 1 นะครับ ในการแสดงผลจากการทดลองนะครับ จะพบว่า LED 1 เนี่ยจะกระพริบ เป็นจังหวะนะครับ 4 ครั้งต่อวินาที ซึ่งการกำหนด จังหวะการกระพริบของ LED นั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ R1 R2 และ C1 เป็นสำคัญ ถ้า R1 R2 และ C1 มีค่ามากนะครับ จะทำให้ LED กระพริบช้านะครับ ถ้า R1 R2 และ C1 มีค่าน้อยนะครับ LED ก็จะกระพริบเร็วนะครับ อันนี้นะครับ 40 ไมโครฟารัดเนี่ยมันมีค่าน้อยนะครับ มันก็เลยกระพริบเร็วนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะลองเปลี่ยนค่า C เป็นค่า 1 ไมโครฟารัดดูนะครับ แล้วเรามาดูผลการทดลองกันนะครับ ถอด C ออกครับ ให้เราเปลี่ยนอุปกรณ์ดังนี้นะครับ เอา C ค่า 1 ไมโครฟารัดนะครับ มาเสียบเข้าตำแหน่งเดิมของ 40 ไมโครฟารัดตัวเมื่อกี้นะครับเมื่อพี่โนบิตะเปลี่ยนค่า C จาก 10 ไมโครฟารัดนะครับ เป็น 1 ไมโครฟารัดแล้ว หลอด LED นะครับ ก็จะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ จนสายตาของเราเนี่ยมองแทบไม่ทันนะครับ ต่อไปนะครับ พี่โนบิตะก็จะทำการเปลี่ยน C อีกครั้งนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นค่า 100 ไมโครฟารัดนะครับ ก็จะปลด C 1 ไมโครฟารัดออกนะครับ แล้วเอา C 100 ไมโครฟารัดต่อเข้าไปแทนที่นะครับ ผลการทดลองเป็นแบบนี้นะครับ หลอด LED ก็จะกระพริบช้าลงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูใกล้ๆนะครับ อย่างนี้ครับ เมื่อเราต่อวงจรเสร็จนะครับ เราก็นำสูตรนะครับ มาคำนวณหาค่าความถี่ของวงจรได้ดังนี้นะครับ F ก็คือ frequency นะครับ หรือความถี่เท่ากับ 1.44 นะครับ ส่วนด้วยวงเล็บเปิด R1 บวก 2 คูณ R2 วงเล็บปิดคูณด้วย 4 นะครับ แทนค่าได้ 1.44 นะครับ ส่วนด้วยวงเล็บเปิด 5.6K นะครับ บวกด้วย 2 คูณ 15K วงเล็บปิด วงเล็บเปิด 10 ไมโครฟารัด วงเล็บปิดนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาก็คือ 4.044 เท่ากับ 4 เฮิรตซ์นะครับ เท่ากับ 4 รอบต่อวินาทีนะครับ ดังนั้นนะครับ T นะครับ เท่ากับ 1 ส่วน F นะครับ เท่ากับ 1 ส่วน 4 นะครับ เท่ากับ 0.25 second นะครับ เท่ากับ 0.25 วินาที สัญญาณ output ที่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในช่วงระยะเวลา 1 วินาทีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงติดดับของเขานะครับเนี่ย ช่วงที่ติดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.25 วินาทีนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงดับ นะครับ สัญญาณตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ รูปคลื่นสี่เหลี่ยม นะครับ ถ้ามีตัวออสซิโลสโคปเราจะเห็น ตัว ค่าสัญญาณได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้พี่โนบิตะไม่มีออสซิโลสโคปก็เลยจับสัญญาณไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ รูปคลื่นของเขาโอเคนะครับ ก็พี่โนบิตะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะด้วยนะครับ ช่วงนี้ยอดวิวไปเร็วมาก ทั้งรีวิวรถทั้ง คอนเทนต์อื่นๆนะครับโอเคพี่ก็เอาไว้แค่นี้ครับ